สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเครื่องดื่มเย็นๆคลายร้อนกันครับ ก็เป็นเมนูน้ำแตงโมปั่นนะครับ เพื่อนๆทำง่ายมากๆครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็เป็นน้ำเชื่อมครับ หรือว่าไซรัปก็ซื้อได้ที่ตามร้านสะดวกซื้อนะครับ เขาจะมีทำไว้ขายเลยนะครับ ก็เป็นขวดกับเป็นถุงนะครับ เพื่อนๆก็หาซื้อได้เลย ตามด้วยน้ำแข็ง วันนี้ผมใช้เป็นแก้ว 16 ออนซ์นะครับ เพื่อนๆก็ใส่น้ำแข็งก้อนเล็กๆนะครับ ให้พูนแก้วนะครับ ตามด้วยแตงโม1ซี่ครับ ก็แกะเม็ดออกให้เรียบร้อยนะ น้ำเชื่อมวันนี้ผมจะใช้อยู่ที่ 45 ml นะครับ แล้วก็เกลือในช้อนนะครับ ก็ใส่แค่ปลายช้อนเท่านั้นครับ โอเคครับ เราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก็เตรียมเครื่องปั่นครับ แล้วก็ใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะครับ ที่เราเตรียมไว้ ใส่แตงโมลงไปก่อน ตามด้วยน้ำแข็ง น้ำเชื่อมครับ แล้วก็เกลือ จากนั้นก็ปั่นได้เลยครับ ก็ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ เพียงแค่ปั่นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัดภาพมาที่น้ำแตงโมปั่นของเราละเอียดได้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปตักลงแก้วกันครับ ก็เช็คด้วยนิดนึงนะให้มันละเอียดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟลงแก้วกันครับ แก้วก็ใช้เป็น 16 ออนซ์นะครับ น้ำแข็งก็พอดีเลยนะครับ ทุกอย่างลงตัวนะครับเพื่อนๆ รสชาติของเราก็ไม่หวานจนเกินไปนะ เพื่อนๆคนไหนอยากจะทำทานหรือว่าทำขายลองนำไปทำได้เลยนะครับ ผมก็จะใช้ช้อนเขี่ยตกแต่งให้สวยงามนิดนึงนะครับ แต่พอดีว่ามือบังนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวตัดภาพไปที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ น้ำแตงโมปั่นของเราทำไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆ สามารถทำกินหรือว่าทำขายได้เลยนะครับ ลองนำไปทำตามดูกันได้ครับ หน้าร้อนแบบนี้บอกเลยได้สักแก้วหนึ่งเย็นสดชื่นมากๆนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้เลยนะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ